นายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการสั่งการให้กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงมหาดไทยดำเนินการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยเร่งด่วนพร้อมยึดหลักความโปร่งใสและเป็นธรรมในการดำเนินการ ซึ่งวันนี้ค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานการประชุมหารือประเด็นผลกระทบมาตรการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาที่โรงเรียนอรัญญประเทศอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วโดยมีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนายวุฒิไกร ลีวีระพันธ์ปลัดกระทรวงพาณิชย์นายอันสิทธิ์สันสัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยและผู้บริหารส่วนราชการในพื้นที่เข้าร่วมประชุม โดยหลังการประชุมนะคะนายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมการเรียนการสอนของโรงเรียนนักเรียนโรงเรียนอรัญญประเทศและมอบคำอวยพรให้ประสบความสำเร็จในการสอบพร้อมทั้งถ่ายภาพร่วมกับนักเรียน จากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมด่านพรมแดนบ้านของลึกนะคะซึ่งก็พบปะกับเจ้าหน้าที่และผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการปิดด่านพร้อมสั่งการให้มีการผ่อนผันให้กับชาวกัมพูชาที่เดินทางกลับได้ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรียังได้ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่กองร้อยทหารพรานหนึ่งสองศูนย์สองและมอบคำขอบคุณแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเสียสละในการรักษาความปลอดภัยชายแดน สุดท้ายนะคะนายกรัฐมนตรีได้ตรวจเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประชารัฐบำรุงหนึ่งพร้อมมอบอุปกรณ์การศึกษาและอุปกรณ์ต่างๆให้กับโรงเรียนและเยี่ยมชมหลุมหลบภัยภายในโรงเรียนที่มีความพร้อมในการรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินท่านนายกรัฐมนตรีท่านยืนยันนะคะว่ารัฐบาลนั้นให้ความสำคัญกับความมั่นคงและความเป็นอยู่ของประชาชนโดยมุ่งมั่นที่จะดูแลให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและจะประสานงานกับทุกภาคส่วนเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ